สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Lab Introduction to Internet of Things ครับในส่วนของรายวิชา Embedded System นะครับ สำหรับ Lab ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Lab เกี่ยวกับเซนเซอร์ 2 ตัวนะครับเซนเซอร์ตัวแรกก็คือเซนเซอร์ DHT ซึ่งเป็นเซนเซอร์ที่วัดเกี่ยวกับอุณหภูมิกับความชื้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เซนเซอร์วัดแสงนะครับ หรือก็คือเป็นตัว ความต้านทานปรับค่าตามแสงนั่นเอง โดยโจทย์ในวันนี้นะครับ เราจะรับค่าจาก เซนเซอร์ทั้ง 2 ตัวนี้ มาเข้าเงื่อนไขในการเปิดปิด LED 2 ตัวนะครับ LED ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ LED อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เรามาดูโจทย์กันก่อนดีกว่า ถ้าหากว่า ไฟนะครับ หรือความสว่างนะครับ ตรงตามเงื่อนไขก็คือ ถ้าหากว่าความสว่างต่ำ กว่าที่กำหนดนะครับ ตัว LED ทั้ง 2 ตัวนี้ครับจะดับ ถ้าหากว่าสูงกว่าที่กำหนดฮะ LED ตัวที่ 1 ก็จะติด ส่วน LED ตัวที่ 2 ก็จะไปดูที่อุณหภูมิอีกทีหนึ่งนะครับ LED ตัวที่ 2 ก็จะเป็นถ้าหากว่า อุณหภูมินะครับสูงกว่าที่กำหนด LED ตัวที่ 2 จะติด ถ้าต่ำกว่าที่กำหนด LED ตัวที่ 2 ก็จะดับนะครับ โดยในส่วนของโค้ดครับ เราก็จะแบ่งเป็น 5 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนตั้งค่าพิน ต่างๆนะครับ บรรทัดที่ 2 บรรทัดนี้นะครับ จะเป็น ตั้งค่าพินของเซนเซอร์ DHT นะครับ อยู่ที่ 0 ก็คือในที่นี้เป็น D3 นะครับ ตัวต่อมาเป็น พินของเซนเซอร์แสง ให้เป็น A0 LED ตัวที่ 1 เป็น D1 LED ที่ 2 เป็น D2 นะครับ ในส่วนของ Setup ก็จะเป็นการบอกว่า พินแต่ละพินนะครับเป็น Input หรือ Output นะครับ ก็กำหนดให้ ของเซนเซอร์แสงเนี่ยเป็น Input แล้วก็ LED ทั้งสองตัวเป็น Output นะครับ ก็ใส่ Serial Begin ไปเพื่อให้เราดูการทำงานของตัวเซนเซอร์ของเรานะครับ ต่อมาเข้ามาในส่วนของ Loop นะครับ ของ Loop ก็จะแบ่งเป็นออกเป็นอยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นการกำหนด หรือการรับค่าจากเซนเซอร์นะครับ นี่เป็นการรับค่าเซนเซอร์จากเซนเซอร์แสง นี้ รับความชื้น รับอุณหภูมิ นี้ตรวจสอบว่า อุณหภูมิมีความ อุณหภูมิเป็นยังไง เป็น เซลเซียสหรือว่าฟาเรนไฮต์นะครับ ของตัวนี้ ต่อมาเป็น HIF นะครับ เป็น Heat Index ของ Fahrenheit นี่ Heat Index ของ Celsius นะครับ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบอุณหภูมิกับความชื้นนั่นเอง ทั้งสองส่วนนี้ อันนี้ไม่มีอะไรมาก ต่อมาครับ ในส่วนนี้ เป็นส่วนที่แสดงการทำงานหรือเป็นมอนิเตอร์ของเราครับ เพื่อการตรวจสอบว่า LED เป็นอุปกรณ์ของเราทำงานอยู่ในสถานะไหนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบค่าของอุณหภูมิความชื้นด้วย ก็จะมีการให้ปริ้นค่าของเซนเซอร์ ให้ปริ้นอุณหภูมิความชื้น ที่เป็นเซลเซียสที่เป็นฟาเรนไฮต์เป็น heat index ที่เป็นเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ค่าประมาณ 6 ค่านะครับ ต่อมาเป็นส่วนที่เป็น control หรือเป็นตัวเงื่อนไขในการควบคุมไฟ LED ทั้งสองดวงนะครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนฟังก์ชัน if else if แรกก็คือถ้าหากว่า sensor value ตรงนี้ก็คือค่าของแสงครับต่ำกว่า 200 จะทำให้ LED ทั้งสองตัวเป็น off แล้วก็มีการบอกด้วยว่า LED อยู่ในสถานะอะไรนะครับ ต่อมาถ้าหากว่าเซนเซอร์เนี่ยเซนเซอร์แสงเนี่ยวัดได้มากกว่า 200 ก็จะเข้าเงื่อนไขที่ 2 ก็คือให้ทำการ LED ตัวที่ 1 เนี่ย on จากนั้นก็แสดงผลของ LED ตัวที่ 1 ลงไปใน Serial Monitor จากนั้น LED ที่ 2 ก็จะเข้าเงื่อนไขในส่วนของฟังก์ชันอุณหภูมิ ถ้าหากว่าอุณหภูมิเนี่ยมากกว่า 20 องศาเซลเซียสนะครับ ตัว LED ที่ 2 ก็จะเป็น on แต่ถ้าน้อยกว่า LED ตัวที่ 2 ก็จะเป็น off นะครับ อันนี้ผมทำการลองรันเรียบร้อยแล้วสถานะปัจจุบันก็คือ แสงเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 200 ก็คือตอนนี้อยู่ที่ 55 นะครับ ก็คือต่ำกว่า LED ทั้งสองดวงก็ดับนะครับ สถานะก็อยู่ที่ off ทั้งคู่ ถ้าผมเอาไฟไปจ่อเซนเซอร์วัดค่าได้เกิน 200 แล้วนะครับ LED ทั้งสองดวงก็จะติดนะครับ ซึ่งอุณหภูมิณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 29.3 องศาเซลเซียส ซึ่งมากกว่าเงื่อนไขที่กำหนดไว้ทำให้ LED ตัวที่ 2 ทำงานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองปรับค่าอุณหภูมิใหม่ เงื่อนไขของอุณหภูมิใหม่เป็น 40 องศา ผมลองอัปโหลดค่าเข้าไปใหม่นะครับ หลังจากที่ผมอัปโหลดค่าเรียบร้อยนะครับ เครื่องก็เริ่มรันแบบปกตินะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะแรกนะครับ ต่อมาผมลอง เอาไฟไปจ่อนะครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์ ก็ มากกว่า 200 นะครับ เซ็นเซอร์แสงวัดได้มากกว่า 200 นะครับ จะเห็นได้ว่า LED ตัวที่ 1 อยู่ในสถานะ on นะครับ LED ตัวที่ 2 อยู่ในสถานะ off นั่นเอง ก็ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรก ครับสำหรับ lab Introduction to Internet of Things นะครับ ในส่วนของรายวิชา Embedded System นะครับ ใน lab ที่ 4 ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ